สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เขาเรียกว่ากล้วยบารมีเนาะเป็นไม้ประดับนะครับผมเป็นกล้วยประดับนะครับ ดูความงามนะของต้นเนาะ มีทั้งหมดเอ่อสี่ต้นด้วยกันนะครับผมนะครับสี่กอเนาะ นะครับด้านนี้สองนะครับด้านนี้สอง สองกอเนาะ ดูความงามของต้นนี้ก่อนเลยนะครับผมนะครับ เริ่มแตกหน่อหลายกอเลยนะครับผม ดูนะครับก็จะเป็นแผ่เป็นชั้นนะครับ ลำต้นสวยงามครับดูลักษณะใบนะครับผมนะครับ ย้อนแสงไม่เป็นไรเนาะนะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับผมดูความงามของลำต้นนะครับ เนี่ยครับ ก็มีชื่อหลายเรียกหลายชื่อนะครับ แต่แต่แต่ทางบ้านนี้เขาจะเรียกกล้วยรัศมีเนาะ กล้วยบารมีนะครับกล้วยรัศมีนะครับ ตอนนี้สองกอนะครับมีด้านในนู้นอีกนะครับผมเนาะ นะครับด้านในนู้นอีกสองกอเนาะนะครับผมเนาะ สวยๆนะครับผม ดูลักษณะใบนะครับผมเนาะ งามมากเลยนะครับผม เป็นกล้วยประดับเนาะเป็นไม้ประดับนะครับ สวยงามเลยนะครับผมเนาะ ท่านใดสนใจอยากลองปลูก แต่ต้องใช้พื้นที่เล็กน้อยนะครับผม ในการปลูกเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแตกต้นเล็กนะครับผมนะ นะครับ ตัวนี้เริ่มแตกต้นเล็กเนาะ สวยงามแน่นอนครับผมนะดูลักษณะใบนะครับผมนะ โอ้โหเนาะ ยิงตัวนี้นะครับยิงใบยิง ต้นยิงสูงนะครับ นะครับ ยอดอ่อนสวยงามมากเลยนะครับผมดูยอดนะครับ แผ่ใบสวยงามมากเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายมุมกว้างให้เพื่อนเพื่อนชมเนาะ นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับผมเนาะสูงมากเลยนะครับผม เป็นกล้วยประดับกล้วยโชว์เนาะ ดูนะครับก้านใบนะครับผมนะสวยงามมากเลยนะครับผมเนาะ ท่านไหนที่ต้องการปลูกเนาะ มีพื้นที่เยอะๆนะครับโชว์ได้เลยนะครับผมเนาะ ใบงามๆกันเลยนะครับผม ท่านใดชอบเนาะ ไม้ประดับนะครับผมเนาะ แต่อาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันเนาะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ละที่พื้นแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะ นะครับต้น ต้นเล็กกำลังโตเลยนะครับผมเนาะ งามๆกันเลยนะครับผม นะครับ มาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะ สวยๆเลยครับแต่ละต้นนะครับผมเนาะ งามๆเลยนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จบพอดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ